นี่เลยเขาการันตีให้ว่าคุณได้คะแนน 700 คะแนนขึ้นไปแน่นอน 700 คะแนนขึ้นไปสำหรับการสอบ TOEIC ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ บางคนเก่งไวยากรณ์อยู่แล้ว บางคนเนี่ยมีความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แต่ว่าการสอบ TOEIC จะต้องสอบแข่งกับเวลานะคะ ซึ่งคุณมีเวลาจำกัด แต่ว่าคุณจะต้องมาระบายมาฝนดินสอทำยังไงนะคะ ที่จะทำได้ทัน เขาจะบอกทุกขั้นตอน เขาจะสอนคุณเลยนะคะว่าคุณจะสามารถกำหนดเวลาในการอ่านข้อสอบอย่างไร ควรจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการอ่านข้อสอบแต่ละข้อ และควรจะใช้หลักอะไรในการวิเคราะห์ข้อสอบนั้นๆ ซึ่งทำให้คุณนะคะได้คะแนน 700 คะแนนบวกขึ้นมานั่นเอง และเขาบอกว่าถ้าเกิดว่านะคะ สอบไม่ผ่านนะคะ รับรองผลสอบไม่ผ่านเรียนฟรีใหม่เลยนะคะ มาลงเรียนได้แบบไม่อั้น แต่ที่สอบถามมาเขาบอกแล้วว่า ยังไม่มีใครกลับมาเรียนใหม่เลย เพราะว่าสอบได้คะแนนตามเป้าทุกคนเอาไปยื่นสอบแอร์โฮสเตสเอาไปยื่นสอบสจวตเอาไปสอบนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งสูงๆ กับองค์กรที่ใช้ภาษาอังกฤษที่นี่เขารับรองผลเลย หรือว่าใครที่จะไปศึกษาต่อต่างประเทศคุณจะต้องมีใบนี้เป็นใบเบิกทางเช่นเดียวกัน เป็นการรับรองว่าคุณมีพื้นฐานภาษาอังกฤษที่สามารถศึกษาต่อต่างประเทศได้ สามารถสื่อสารกับชาวต่างชาติได้ ในการฟังพูดอ่านเขียนนะคะ กับการสอบ IELTS นั่นเองค่ะ เขาการันตีคะแนนให้ 6.5 คะแนนขึ้นไปนะคะถ้า